สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัว FORD Ranger นะครับตัวนี้ติดตั้งเป็นชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโปรโมชั่นนี้มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันสตาร์ทรถครับผม เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็น Daylight นะครับ Blue Running ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินก่อนแล้วจะเป็นสีขาวเปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่งในตัวนะครับตัวนี้เป็น Daylight 3 step เปิดไฟวงแหวนครับผม นี่ตัวนี้นะครับจะเป็น LED นะครับเปิดไฟต่ำครับ ยกไฟสูงครับผมตัวนี้สูงต่ำในตัวนะครับเป็นไบซีนอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูแสงกันครับ นี่นะครับยกไฟสูงครับ โอ้โหเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาดูภายในรถนะครับว่าผ่านฟิล์มรถนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสงผ่านฟิล์มรถตัวนี้น่าจะประมาณสัก60นะครับตัวนี้ เรามาดูแสงหน้ารถนะครับโอ้โหยกไฟสูงครับ เส้นคมมากนะครับ ครับผม นี่มีเกจวัด OBD2 ด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะได้เป็นตัดหมอกเป็น LED GPNE ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่ชอบโปรโมชั่นนะครับก็สนใจติดต่อเข้ามา inbox เข้ามาได้เลยสอบถามได้นะครับตัวนี้เรามีหลายโปรโมชั่นนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ